สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักนะคะ ของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มิถุนายน ถึง 23 กรกฎาคมค่ะ ช่อง Jetaime Tarot แบ่งวันที่ตามแบบตะวันตกไม่เหมือนของไทย และแน่นอนนี่ไม่ใช่ดวงส่วนตัว นี่เป็นดวงแบบ general reading เป็นการอ่านแบบทั่วไปนะคะ ถ้าอยากรู้ดวงส่วนตัวแอดไลน์มา แต่จะให้คลิปนี้ตรงกับชาวกรกฎทุกคนเป็นไปไม่ได้เลย ดังนั้น เมื่อดูแล้วคุณอาจจะรู้สึกว่าคลิปนี้ตรงกับคุณมาก ตรงกับคุณน้อย หรือนี่ไม่ใช่ชีวิตของคุณเลย เรื่องราวของใครก็ไม่รู้ แล้วก็ไพ่อาจจะสลับกันระหว่างคุณกับเขา เป็น vice versa เกิดขึ้นได้เหมือนกัน ดังนั้นนะคะ เข้ามารับชมไว้เป็น guideline อย่างหนึ่งละกัน หรือรับชมไว้เพื่อความบันเทิงอย่างหนึ่งอะนะคะ อย่าไปอิน อย่าไปเครียดกับมันเยอะนะ โอเค ทีนี้ขอดูหน่อย ความรักของชาวกรกฎในช่วงนี้ค่ะ ชาวกรกฎคะ ความรักของคุณในช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง คิงไม้ 10 ดาบ 3 ถ้วย The Emperor Queen ดาบ 9 ดาบ โอเค Energy ค่อนข้างชัด ถึงเวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณจะไม่ทนกับปัญหานี้อีกต่อไปละ คุณจะไม่ทนกับเรื่องราวตรงนี้อีกต่อไปละนะคะ ถ้าเขาตัดสินใจไม่ได้ในความสัมพันธ์แบบ third party หรือรักสามเศร้านี้ คุณจะเป็นคนตัดสินใจเอง ณ เวลานี้เหมือนคุณนิ่งเพื่อที่คุณดูว่าเขาจะทำยังไง เขาจะแก้ไขปัญหายังไง เขาจะจัดการเรื่องนี้ยังไง ถ้าเขาจัดการไม่ได้ คุณรู้สึกว่าโอเค เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งที่คุณไม่อยากจะทนอีกต่อไปแล้ว ไม่อยากจะดราม่าอีกต่อไปแล้ว ไม่อยากจะเจ็บ ไม่อยากจะเศร้า ไม่อยากจะต้องมาติดอยู่กับกับดักอะไรแบบนี้ต่อไปแล้ว คุณจะเป็นคนลุกขึ้นมาจัดการเอง ที่นี่ขอดูหน่อย คนคนนั้นที่ชาวกรกฎคุยอยู่ดีลอยู่ณเวลาเนี้ย เขาเป็นยังไง เขารู้สึกยังไงบ้างคะ เขาคิดอะไรอยู่เนี่ย ขอดูคนคนนั้นหน่อยสิ เด็กถือถ้วย แฮงแมน หนึ่งถ้วย เขาเองก็เครียด เครียดมากๆ ไม่ต่างจากคุณ เขารู้ว่าคุณต้องการให้เขาทำอะไร แต่เขายังไม่สามารถทำในสิ่งนั้นที่คุณต้องการได้เหมือนกันนะคะ แอนมองว่าเขาเองก็พยายามคิดหาวิธีหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับปัญหาเนี้ย เพื่อทุกฝ่ายนะคะ เพื่อทั้งสองฝ่าย ทำไมถึงตัดสินใจไม่ได้ ทำไมเขาถึงไม่ยอมตัดสินใจอะ The Star 10 เหรียญ 3ไม้ 1ไม้ The Tower เขากลัวว่า เขาไม่อยากเสียทางใดทางหนึ่งเลยอ่ะ เขาไม่อยากให้มันเป็นเรื่องใหญ่ คือเหมือนกับว่าเขาต้องการทางออกของปัญหาที่มันจะสามารถอลุ่มอล่วยหรือซอฟที่สุด นะคะ ไม่ว่าจะมาคุยกับเราหรือไปคุยกับอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ เขาต้องการที่จะให้ทุกอย่างมันจบลงไปด้วยดี แล้วก็ไม่กระทบกระทั่งกันจนเกินไปหรือไม่เกิดปัญหาการ ทะเลาะวิวาท ซึ่งจะนำไปสู่อะไรที่มันใหญ่กว่านั้นน่ะนะคะ เขากลัว สิ่งที่เขากลัวคือปัญหาที่มันจะตามมาหลังจากนี้นะคะ ซึ่ง เขาก็รู้นะว่าโอเคมันเป็นผลมาจากการกระทำของเขานั่นแหละ แต่ว่าก็อย่างที่บอกนะคะ พอเรียนผูกแล้วต้องเรียนแก้ และณเวลานี้เขายังหาวิธีแก้ปัญหาของตัวเองยังไม่ได้ เพราะเขากลัวว่าเดี๋ยวบอกเลิกฝั่งโน้น อ้าวจะมีเรื่องหรือเปล่า หรือจะมาขอเลิกกับเรา เฮ้ยมันจะได้ไม่คุ้มเสีย อะไรแบบนี้ แล้วมีแนวโน้มว่าเขาจะทำยังไงต่อไปอะ และเขาจะตัดสินใจทำยังไงต่อไป กับความสัมพันธ์นี้ อัศวินดาบ The Fool 2ถ้วย 8ดาบ 7ดาบ เขาก็จะ คือ เขาก็จะทำตัวแบบ ลอยตัวเหนือปัญหา ความรู้สึกของแอนก็คือก็ทำแบบนี้ อยู่กับเรา แล้วก็แบ่งเวลาไปให้อีกคน หรือแอบมีอีกคน แต่ก็จะยังรักษาเราเอาไว้ ใหม่ก็จะเอา เก่าก็ไม่ทิ้ง ทีนี้ ถามว่าเขารักเราไหม ทำไมเขาทำแบบนี้ เขารักเราค่ะ แต่ด้วยนิสัยของเขาอ่ะ เขาเป็นคนที่ ทำอะไรตามใจตัวเอง หรือเป็นคนที่ยังรักอิสระในเรื่องของความสัมพันธ์ เป็นคนที่ยังอยากจะลอง รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง ชอบคนนี้อยากลองคุยอ่ะลองดูหน่อย และพอเราไปถามมากๆ ก็จะมาทำเป็นโมโหใส่ขึ้นเสียงใส่ทะเลาะกันกบเกลื่อนอะไรแบบนี้ โมโหกบเกลื่อน แล้วก็สุดท้ายแล้วก็ ยังแอบไป ทำอะไรลับหลังกันอยู่นะคะ พอเราโมโหหรือจับได้อ่ะก็โอเคก็ทำตัวดีขึ้นมาหน่อย แต่พอเราเผลอเอาอีกแล้ว แบบเนี้ยคือ ตัวเขาอะตัวตนของเขามันเป็นแบบนี้ มันยากที่จะฝืนได้อะค่ะ ทีนี้ ความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ย สามเหรียญโอเค คุณจะตัดสินใจคุย อย่างที่แอนบอกตั้งแต่แรก คุณตั้งใจไว้อยู่แล้วว่าถ้าเขาไม่ทำคุณจะทำ และเขาจะเป็นฝ่ายเงียบและคุณจะไม่รอแล้วค่ะ คุณจะตัดสินใจคุย ขอคุยเลยว่าจะเอายังไงนะคะ จะเลือกทางไหน จะมาจับปลาสองมือหรือจับไว้ทั้งสองทางแบบนี้ คุณรู้สึกว่าคุณไม่โอเค แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณมีดีเกินกว่าที่จะต้องมารออะไรแบบนี้ เสียเวลาเหลือเกินนะคะ ถ้าเขาไม่สามารถที่จะหาคำตอบหรือหาทางออกให้กับความสัมพันธ์นี้ได้ คุณเป็นคนลุกขึ้นมาจัดการเองแน่นอน มันมีเปอร์เซ็นต์ของการที่จะขอคุย ขอเคลียร์นะคะ ไม่อยากรอแล้วจ้า เสียเวลาจ้า คำแนะนำเป็นยังไง ความสัมพันธ์ที่ดีมันจะต้องเป็นความสัมพันธ์ที่win-win ทั้งสองฝ่าย ไพ่บอกมาชัดมากนะคะ ถ้าเรามีเขาคนเดียว เขาควรจะมีเราคนเดียว ถ้าเขาอยากจะมีคนอื่นด้วย แปลว่าเขาให้เรามีคนอื่นด้วยได้แบบนั้นหรือเปล่า ถ้าเขาให้เราแบบนั้นไม่ได้ ก็แปลว่า คนที่เขารักไม่ใช่ใคร แต่คือตัวเขาเอง หรือถ้าเขาจะมาบอกว่าเขาขอมีคนอื่นนะ ส่วนคุณก็มีคนอื่นก็ได้ แล้วก็แล้วแต่ อันนี้ก็ไม่ใช่ความรักแล้ว ถูกไหมคะ ถ้าเป็นแบบนี้คุณต้องถามตัวเองแล้ว ทีนี้คุณต้อง อย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่ อย่ากลัวการที่ไม่มีเขานะคะ A new start is coming ชีวิตใหม่ของคุณกำลังจะเข้ามาแล้ว และตอนนี้มันคือช่วงเวลาที่คุณต้องก้าวมาจาก comfort zone ถ้าอยากตัดสินใจหรือถ้าอยากจะคุย ถ้าคิดว่ามันถึงเวลาคุณจัดการได้เลยค่ะ นี่คือช่วงเวลาที่ไม่ต้องรอแล้วนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้ให้ความยุติธรรมกับคุณ มันไม่ได้ให้อะไรที่มันสมเหตุสมผลกับคุณ หรือการที่คุณรักคนคนนี้มันไม่ได้ความรักตอบกลับมา สิ่งที่ได้กลับมาคืออะไรก็ไม่รู้นะคะ นี่คือช่วงเวลาที่ถ้าคุณอยากตัดสินใจ ตัดสินใจเลยค่ะ ทำได้เลยนะคะ อย่ากลัว เมื่อก่อนไม่ว่าจะอะไรก็ตามที่ฉุดรั้งคุณเอาไว้ให้คุณไม่กล้าที่จะพูดที่จะคุยนะ เวลานี้อันว่าคุณพร้อมละ พร้อมยังไง พร้อมที่จะคุย พร้อมที่จะถามหาความยุติธรรมให้กับตัวเอง และพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ถ้าคุณรู้สึกว่าเขาให้ความยุติธรรมกับคุณไม่ได้ อะไรแบบนั้นนะคะ โอเค ชาวกรกฎคะ เดี๋ยวเรากลับพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมว่านี่คือการดูดวงแบบทั่วไป General Reading นะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ